แล้ว
สำนักเรา
ได้
เดี๋ยว
เป็นมึงเป็น
ถ้าอัวเรียกกล่องจูน20กล่องเลยนะ
มึงเรียกโอเคตามนั้นตามมึง แล้วก็เอาแท็กมา
แล้วก็ไม่เอาแล้วก็แทงเราอะ
ก็เรื่องของมันแล้วก็เอาแท็กมาด้วย
เป็นเรื่องของมันนี่ว่าเขาไม่รู้เอาจะเอาแท็กด้วยใช่ไหมงั้นเหลือ10กล่อง
เอาแท็กของเศษตัง
โอเค
แล้วก็เอาตัวเศษตังมาด้วย
เอาเศษตังด้วยโอเค
ไม่สองทางสองทางเปล่าลุง
ให้เลือกสองทาง
สองทางดีกว่าเอาแท็ก
เอาตัวเศษตังมา
หรือจะเอาแท็กมา
หรือจะเอาแท็กมา
น่ะอย่างงี้พอสมน้ำสมเนื้อ
ไป
งั้นกล่อง
ใจได้อยู่
สองกล่องดีกว่า
เอาไปคุยไป
สามกล่องดีกว่า สวัสดีครับ
ตามหลังพี่กูไปหน่อยไหมนะ
ฮัลโหล โอเค
ไม่จะพึ่งแต่งหรือว่าไม่แต่งมันก็ค่า มันก็ค่าเท่ากันครับมันคือรถของเศษตังค์และเศษตังค์มันเป็นลูกรักไงผมว่าเขาอาจจะไม่ยอมเลยอันนี้ผมเล่นแบบความรู้สึกคนอยู่ มันเป็นลูกรักของเศษตังค์ไง เข้าใจปะ
ผมไม่เหมือนลุงแมคโดนัลล์นะเหลี่ยม
อ้าว
ปักปั๊มนี่หว่า
เนี่ยยังปากดีอยู่เลยไอ้เหี้ยยังปากดีอยู่เลย
เอาปากครับปากครับตะกี้ครั้งที่แล้วก็ปากดีนะเจ๊มาม่าก็ปากดีนะ
มันไม่มันยังไม่เข็ดเลยกูไม่เอารถแล้วกูเอาตัวมัน
ขอโทษแล้วมันหายไหมล่ะความรู้สึกที่ลุงเสียไปอ่ะ ลุงก็โดนปักปั๊มอ่ะ ได้ไม่เป็นไรรอเลยมันเลย อีกนานไหม
น่าจะแป๊บเดียวนะกำลังไปรับอยู่ค่ะ นี่น่าจะมาละ
ให้กระซิบเจมาม่าแล้วเจมาม่าคุยอ่ะเดี๋ยวจะฟัง
ให้กระซิบเจมาม่า และให้เจมาม่าคุยแทนเป็นตัวแทนเสาร์อาทิตย์ไป
อ่าฮะ
เอ้ยรูปหล่อลงจากรถดิยืนสูงไป ลงไหม
บอกไว้ว่าจะเอาตัวเสร็จตังมาเป็นทาสนะสัก2 อาทิตย์
อือฮึ เอามีอะไรพูดมา ขอเอียงข้างนะ ไม่อยากคุยตรงๆ
กระจายกระจายกันนะ
สูตรฉบับตี
ก็คือตอนนี้อะค่ะเสาร์อาทิตย์คงไม่มีอะไรที่จะสู้ JK ไหวแล้ว ทรัพยากรก็ แทบจะไม่เหลือแล้ว
หมดอย่างนั้นเหรอ จะพูดว่าหมดอย่างนั้นเหรอ
ถามจริง
ยังหรอกยังไม่หมดหรอกมีเยอะ
ถามจริง
คือ
อืม
คือพวกฉันน่ะเสียเงินให้ไปแล้ว25 ล้านน่ะแล้วก็ตั้งแต่ตีกันมาก็เสียเงินค่าบัตรประกันไปหลายล้าน รวมๆแล้วก็เยอะแล้วก็อาวุธหาย3ชิ้น
แล้วไงครับ
ก็
ไม่ใช่เรื่องที่เราต้องรับผิดชอบไหม
ตอนนี้ คือตอนนี้ไม่มีอะไรจะสู้แล้วอ่ะ
อืม จบได้ถามว่าจบได้ไหมจบได้ แต่สิ่งที่ต้องใช้หลังการจบเนี่ยมี
ถ้างั้นอาติยื่นข้อเสนอมาได้ไหมว่าถ้าอยากจะจบเรื่องเนี้ยมันต้องเป็นยังไง
13กล่องขั้นแรก กล่องจูน13กล่องสองคือเอาไอ้เศษตังค์มาเป็นทาสรับใช้2 อาทิตย์ แค่นี้ แล้วเรื่องจบ
เจ๊เจ๊
เดี๋ยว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 
เจ๊
ฮะ
ขอเสียงแบบวันนั้นอะ
วันไหนคะ
วันที่
เฮ้ยไม่มีคาร์ดดิวันนั้นอะ
วันไหนคะไม่มี
วันที่แบบ
วันนั้นใช่เหรอ
อะไรแบบติดปิด
ใช่ เจ๊มาม่าพูดเหรอวันนั้นน่ะไม่ใช่นะ
ไม่รู้อะ
นี่คือข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการ และจะไม่มีการต่อรอง เพราะดูสถานะของเราสองแก๊งด้วย ว่าใครคือผู้ต่อ และใครคือเสียเปรียบ
อาติแล้วถ้าเกิดว่ากล่องจูนเปลี่ยนเป็นเงินแทนได้ไหมเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ขึ้นไปเดซโซนเลยอะ
โอ้ย
โอ้โห
เฮียเยอะนะ
แต่ว่า เยอะนะ
ไม่ได้ขึ้นจริงๆ
ไม่ผมไม่ได้อยากเรียกเงินนะ เพราะว่าผมกลัวเสาร์อาทิตย์จะไม่มีเงินนะเนี่ยผมเลยไม่เรียกเงินเลือกเป็นสิ่งของดีกว่า
ใช่ ไม่ต้องเสียอะไรเยอะเกมแผนที่ก็ฟาร์มกันอยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็ขึ้นไป ไม่ยาก13กล่อง
อันนี้ไม่ผมไม่ได้อยากเรียกเงินเสาร์อาทิตย์เพราะว่าผมเรียกมาเยอะแล้วนะ ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นกล่องจูนเอาแบบโดยที่ไม่รีบไง เพราะว่าที่ไม่รีบเนี่ยเพราะว่ากว่าเดซโซนจะเปิดอีกหรือว่าอะไรนี่ผมแบบ
ใช่
ด่วนมากแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าสะดวกให้เงิน
แล้วถ้างั้นให้เวลาเท่าไหร่อ่ะ13กล่องอ่ะ
ก็เดซโซนเปิดต้องได้อะวันหนึ่งต้องได้หน่อยอะ
วันหนึ่งต้องมีหนึ่งกล่องอ่ะ ต้องได้วันละกล่องอ่ะ13วัน
ใช่
ต่อจากนี้ ถ้าให้เต็มที่เลยเผื่อกันพลาดด้วย15วัน ต้องได้ครบ13กล่อง มีพลาดได้3วัน โดยฟังก่อนนะ13กล่องเสร็จปุ๊บไอตัวเศษตังเองต้องมาเป็นค่ารับใช้ที่2อาทิตย์และสิ่งที่ต้องมัดจำของแก๊งเสาร์อาทิตย์คือแท็กของไอเศษตังต้องมาเป็นมัดจำ
อ่าฮะ
ลูกรัก
มาจำแท็กของเศษตัง
ใช่เพื่อที่ถ้าไม่เอากล่องจูนมาให้เราครบตามจำนวนที่บอกเราจะยึด
ยติเขาฉลาดเลยสัสทำไมเป็นทาสเองเสียตังค์ไม่ยอมมั้งใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงไม่ยอมทำเพื่อแกงอยู่แล้วนี่ใช่ป่ะมึงเห็นแต่ตัวคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ไอเศษตังค์ไม่ต้องไอ้นี่แล้วไอเศษตังค์ไม่ต้องตัดสินใจ
ข้อไหนถูกปฏิเสธเหมือนเดิมเรา
คนเรามันตัดสินใจเองได้เว้ยไอ้หนู
ยะ
หรือว่ามึงเห็นแก่ตัวเองอ่ะก็มีปัญหานะกูสบายชิว
ๆก็แล้วแต่
แล้วถ้าผมไปอ่ะเรื่องจันทร์อังคารกับเสาร์อาทิตย์จะจบไหมล่ะ
จบเลยจบเลยจบเลย
ก็บอกแล้วไงทำตามเงื่อนไขก็จบ
จบจริง
ถ้าเกิดกรณีที่เดโซนมันไม่เปิดเลยอะครับ
อ่ะก็
ไม่เปิดเราก็ยก
ไม่เป็นไรเรายกให้ครับ
ให้ เรารู้ว่าไหนเปิดไม่เปิดเรามาทุกวัน
ใช่ใช่ใช่
เราไม่ได้เคยหนีหายด้วย
ก็คืออันเนี้ยเรายังไม่เคลียร์กับ DG ด้วยไงก็เลยกลัวจะไม่มีเวลาฟาร์มให้คุณแบบ
มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเขาหาคุณไม่เจอหรอกเชื่อผมดิ
ใช่การหาเสาร์อาทิตย์ก็เหมือนหาผีอะรู้ว่ามีแต่ไม่เคยเห็น
คันไม้คันมือ
เหลือเหรอถ้าไม่ไปแก๊งก็โดนกระทืบอีกเหี้ย
อย่าลืมนะว่าจะพูดดีกับพวกลือมากๆเลยนะถ้าพวกลือพูดดีกับว่าก่อนตอนว่ายังจำวันนั้นได้อยู่นะเจมาม่า
เธอจำผิดหรือเปล่า
เอ้ยได้ข่าวว่าเจ๊มาม่าอยากมาอยู่ทางนี้นี่จริงเปล่า
ตอนไหน
เคยพูดอยู่นี่เคยพูดเคยคุยกันอยู่นะไม่สนหรอครับ
ก็ถ้าไปอยู่แล้วเธอเป็นผัวฉันปะล่ะ
ไม่เอาครับแต่ผมไม่ได้นอนตอนกลางคืนไม่รับ
บ้านใหญ่ด้วยอ่ะ
deadline เป็นวันที่วันกองโจรเป็นวันที่4เดือนหน้าก่อนประมูลอ่ะ
ก็ได้
2 อาทิตย์พอดีครับ
เออ2 อาทิตย์พอดี
เวลามูล2 อาทิตย์
เก็บตังค์มาอยู่นี่ก็ถือว่าได้เรียนรู้เยอะเชื่อผมนี่
ครับนะ
พลาดเฉย
เปิดประสบการณ์
เปิดประสบการณ์ใหม่
ไม่มีแล้วนะ
นี่จริงๆเราจะเอาแท็ก2 คันด้วยครับแต่เราเห็นนะเห็นใจนะ
อ๋อของไม่มา
เดี๋ยวต้องวอต้องใช้รถ
เท่านั้นนะ ไม่เลือดผมมันเหลือทีเดียวเท่านั้นตอนนี้ไปละไปนอนก่อน
เดี๋ยว ปรึกษาแป๊บนึง
ไม่ต้องคิดเยอะนะ
นะ
ไม่ต้องคิดเยอะให้5 นาทีพอ
ได้ครับ
ด่วนเลยจับเวลาแล้ว
ปรึกษานะไม่ได้ว่า
3 4 5
ปรึกษานะไม่ได้ปรึกเสียบไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราชุดด้วยไหมไอ้เหี้ยชุดเหมือนเราจัดเลยนะไอ้สัตว์ให้เขาไปเปลี่ยนสีชุดสักหน่อยไหมไอ้สัตว์เอาไหม
นั่นแหละ
ก็ดี
นั่นแหละ
พี่โน
ไอ้ที่กูกังวลก็คือปรึกเสียบเนี่ยไม่ใช่ปรึกษาปรึกเสียบ
ใส่ เกาะเทคืองงกันเลยอ่ะ
พี่โนคุยดิพี่โนไอ้ตีมานี่ดิตี มึงให้เขาไปจัดการเรื่องชุดหน่อยไอ้เหี้ยเหมือนเราจัด
อ๋อแปลว่าถูกแชท
สูตรหรืออะไร
สูตรเหมือนเราจัดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้สูตรใช่ไหมแค่สูตรใช่ไหม
ใช่
แล้ว3 นาที
ให้มันสว่างขึ้นได้พี่ดิ
อันนี้ใครวะเนี่ยดีมากกลางร่มให้กูเนี่ย
เดี๋ยวไม่ไหวแล้วคันมือกูคันมือแล้วนะกำลังมาเลย
เตรียมตัวเลย
กำลังมาเลยเนี่ย
แล้วกันพี่โน
มาเขาให้
พี่โน
ครับ ได้จัดให้จัดให้จัดให้
2 นาที
คนไหนไอคนไหนเมื่อกี้ไอที่ไปชุบหน้าโรงพยาบาลอะที่โดนเสียบอะอยู่ปะ
ภาพทำไมภาพมันคุ้นๆนะหันหลังมาเปิดเลย
ต้องอยู่สิไอคนเมื่อกี้ที่
ถ้าทำอะไรตุกติก
ไปโรงพยาบาลอะ
ถ้าทำอะไรตุกติกไม่มีคุย
คนไหนคนไหน
อยู่ข้างบนหรือเปล่าพี่โน
ขอ20,000ดิ178 178 178
พี่โนกลางดงนะพี่คิดดีๆ
โอนเลยโอนเลย 178เร็ว
ม่วง รถกว่า
ว่าไงครับพี่
อะไรมันจะได้ง่าย
รถกว่าอยู่กับผมอยู่กับผมเดี๋ยวพี่จะขายแล้วพี่บอกผมเดี๋ยวผมโอนให้เลย
โอเค
20,000 20,000
เก็บมะพร้าวรัวๆเลยช่วงนี้พรุ่งนี้ผมต้องจ่ายตังค์แก๊งอีก
178
ค่ายืมวันละหมื่น
โอ้พี่
โอ้
ไอ้คนนี่คนในแก๊งเลยพี่
ถูกเกินเปล่าเดียว
5,000ได้เปล่า
ตอน200ก็ได้พี่
อยากต่อยก่อน
ถือว่าเป็นค่าน้ำ
ไอ้เหี้ยรถคันละล้านกูขาย 850,000 ไอ้สัตว์
อาติโอเคก็ตามนั้นก็ได้13 กล่อง
ฟัง
แต่คราวนี้ฉันขออันนี้เผื่อไว้นะ
เฮ้ยตลอดขับไปไกลหน่อยดิเสียงมัน
เผื่อไว้ถ้าเกิดว่ามันหาไม่ได้13 กล่องจริงๆอ่ะไอ้กล่องที่ขาดอ่ะฉันจ่ายเป็นเงินได้ไหม
ห้ามต่ำกว่า10 กล่องครับแค่นั้นแหละ
ได้
ได้ตามกว่า10 กล่อง
1106
แต่ต้องพยายามอ่ะต้องห้ามต่ำกว่านั่นอ่ะ10 กล่องอ่ะตามที่ว่า
เราก็ไม่ได้อยากเอาเงินคุณนะคุณให้เงินมาเยอะแล้ว
เราจะเห็นความพยายามมันจะขึ้นได้ไหมเดซโซนอ่ะ
ก็ปกติเราซื้อไงเราไม่ค่อยได้ขึ้นเลยอะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองให้น้องๆลองขึ้นดู
เอาเสร็จตังค์วันนี้เลย
ไอเสร็จตังค์เลย
มาเลยมานี่มา
ไอเสร็จตังค์ให้เวลาล่ำลาแล้วก็เตรียมกุญแจแท็ก ให้ลุงด้วย
ขมเอาขมเอาขมเอา
เอาน้องกล้วยหอมมาด้วยน้องกล้วยหอมมาด้วยนะไม่ได้มาแต่ตัวนะ
ขมเอา
เวลาวันที่4 ตุลานะ
ยังอีก
4 ตุลาโอเค
โอ้ยดูดิมีแต่คนโอบดูดิดูดิมีแต่คนโอบโอ้ยโอ้โอ้
ไม่ได้มาถาวรไม่ได้มาถาวรไม่ต้อง
สีสูตรด้วย
ไม่ต้องโอบก็ได้มา
สีสูตร
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้เป็นเสาร์อาทิตย์มาฟังก่อน
มดดำ
อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องสูตรที่มันสีถ้ามันตกตอนกลางคืนแล้วมันจะแยกออกยากมากอยากให้ไปเพิ่มลวดลายหรือไปเพิ่มเฉดสีให้มันสว่างขึ้นด้วยนะ โดยแต่เสื้อกันหนาวไม่ต้อง เสื้อกันหนาวไม่ต้องก็ได้แต่ถ้าเสื้อสูทเนี่ยต้องทำ
ใช่ใช่มันบางทีมันมองไม่เห็นเลยครับ
ได้ครับได้ครับเพราะว่ากำลังสั่งทำใหม่อยู่ครับ
เดี๋ยวเราจะได้มีเรื่องเข้ามาอีก ตามนี้นะต้องปรับปรุงนะต้องให้เห็นนะ
ครับผมก็สรุปมีอยู่เรื่องแรกก็กล่องจูน13กล่องแล้วก็ เศษตังค์
เป็นทาส
ตังเป็นทาส
ครับผมแล้วก็เรื่องที่3เดี๋ยวผมจะไปแก้ไขสูตรให้ฮะ
โอเค
โอเคครับ
อย่าลืมนะถ้าให้มันครบก็ยึดนะแท็กอ่ะจะตีต่อด้วย ถ้ามีตุกติกนะถ้ามีตุกติกนะโอเคไปโชคดีครับกลับได้เลย
หัวชมพูมานี่นะไม่ได้กลับกับเพื่อนนะมานี่มานี่มานี่
เสร็จแล้วเหรอ
แล้วพวกเราขอโทษขอโพยมีอะไรจะขอโทษขอโพยกันบ้าง
ก็
มีอะไรพูดไปบัฟอะไรไว้
ก็กับลุงนะคะก็แนะนำว่า ก็แปะสติกเกอร์ฉันว่ากล่องจูนลุงอ่ะสวยดีสุดแล้วดีสุดแล้วไง
ว่า
ยังเซฟอยู่นะยังเซฟอยู่นะ
ไม่จบแล้วอันนี้ไม่จบแล้ว
กูกำลังมา
ไม่ใช่อันนี้ชมว่าสวยจริง ว่าแรงจริง
300 โลที่ผมต่อยเดิมพันกับลุงไปอ่ะ ให้พวกเราไปทำงานได้ไหม
ลุง สำรวจที่ใคร
มีตั้งหลายคันไม่ใช่หรอ
ตอนที่จ่าย 25M ขายรถออกไป
ไม่รอออกไปก่อนรอออกไปก่อนเป็นท่า2 อาทิตย์แล้วค่อยออกไปพร้อมกัน
เดี๋ยวจะให้หลังจากที่
หลังนั้น
เป็นท่าครบ
ถือว่าเป็นหลักประกัน
โอเคครับ
ทุกคน
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า จ้างลุงจูนรถเนี่ยลุงคิดเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวผมคิดให้ราคาพิเศษแล้วกันครับ
กับเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ถูกเป็นพิเศษ
ตอนนี้
แพงเป็นพิเศษอะ
แต่ค่อยว่ากันครับตอนถึงตอนนั้นอะ
ครับ
โอเค
ทุกคน อีก2 อาทิตย์เจอกัน
ห้องข้างบน
เอาจะโอก็โอกันเอาโอซะอ่ะ
อีก2 อาทิตย์เจอกัน
ผมกำลังจะตายแล้วนะเจอกัน โลกหน้า
หมดเวลาล่ำลาแล้วครับ ที่นี่ไม่ใช่บ้านของพวกคุณกลับไปละ ไป
ไม่ แล้วมึงดู
อาตีแล้วข้างบนนะอาตี
ไม่ไอ้สามตัวเต้นดึบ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 น่ะอะไรของมึงน่ะ
อาตีแล้วข้างบนเนี่ย
พี่บอกว่า
เท่าไหร่
พี่บอกพี่ไม่พี่บอกว่าอันนี้นี่พี่บอกว่าอะไรนะคือให้เวลาเขา2 อาทิตย์ใช่ป่ะที่หา15 วันใช่ไหม แล้วถ้าผมไปตี The Killer ข้างบน dead zone เขาไม่ได้ฟาร์มกล่องนะ เพราะว่าคนขึ้นกล่องผมประมาณ5-6 คนเลย
ก็แล้วแต่มึงก็แล้วแต่มึงก็แล้วแต่
ไม่ผมมีสูตรนี้เว้ยผมมีสูตรนี้เว้ย
กูถามงี้กูได้ตัวมาคนหนึ่งอยากเอาป่ะเท่าไหร่
3 ล้านไหม
3 ล้าน
เอ้ยตอนนี้เขามีอาวุธอะไรบ้างอ่ะเขามีปะ
มีน่าจะมีเหลือมั้งน่าจะมีดปะไม่แน่ใจ หรือปักหรือน่าจะตีไม้พูใหม่แล้วมั้ง
เปล่าเขาลองถามเขาได้ไหมอ่ะ
ได้มึงแอบไปก่อน
ได้นะ
เฮ้ยพาไปถอดชุด
อุ้ยไอ้เหี้ยกูก็ไม่มี
ไอ้เสียตังค์นะ
เฮ้ยเสียตังค์ตอนนี้มีอาวุธอะไรอ่ะ
มีปากฉลามเลยลง
แบบ
เปิดเขาลืมเราแล้วพี่
ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ให้มันเปลี่ยนชุด
ไงนะโรเบิร์ต
มาขึ้นรถมา